นี่เป็นเรื่องราวอัปยศที่เล่าขานสืบต่อกันมา ของชาวบ้านป่าดงพญาไฟในสมัยก่อน เมื่อครั้งยังเป็นป่าแดนเถื่อนผู้คนอพยพเข้าไปจับจองที่ทำกินกันใหม่ๆมันเป็นคำสาปของชายหนุ่มวัย30 ปีเศษคนหนึ่งซึ่งถูกรุมทำร้ายทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำความผิด และเขาก็ไม่ได้เป็นผีกระหัง ข้าขอสาปแช่งพวกแกทุกคนขอให้พวกแกตายอย่างทรมานยิ่งกว่าข้า ขอให้ตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไอ้พวกคนบาปไอ้พวกคนชั่ว นั่นคือคำสาปแช่งของทิดคำผงที่ดังออกมาให้กลุ่มฆาตกรทั้ง4 คนได้ยินทั่วกันในเวลาเที่ยงคืนของวันเพ็ญเดือน12คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงเป็นคืนวันลอยกระทงที่เหน็บหนาวเย็นเยือก ทิดคำผงถูกรุมทำร้ายด้วยน้ำมือของชาวบ้านดงพญาไฟ4 คนที่สุมหัวกันเป็นมือปราบผีกระหังสมัครเล่นเพราะความเมาแล้วก็ถูกยุยงมันจึงเป็นเหตุร้ายนำมาซึ่งเคราะห์กรรมอันน่าสะพรึงกลัวของบรรดามือปราบผีกระหังทั้ง4 คนนั้น ในช่วงนั้น ชาวบ้านป่าดงพญาไฟแห่งนั้นกำลังอกสั่นขวัญผวากับการปรากฏตัวของกระหังผีป่าลึกลับ ที่มีปีกทำด้วยกระด้งและบินไปมาบนอากาศได้ และมีไม้ตำข้าวเป็นอาวุธร้าย หลายคนที่ตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงหมาในหมู่บ้านพากันเห่าหอนเสียงโหยหวนอย่างผิดสังเกต ชาวบ้านได้ยินคล้ายเสียงนกใหญ่กระพือปีกอยู่ในความมืด แต่ไม่เห็นตัวว่าเป็นนกชนิดใด พอรุ่งเช้าพวกเขาบางคนก็พบว่าไก่ในเล้าหลายตัวนอนตายเศษขนกระจุยกระจายเกลื่อนอยู่บนพื้นดินเหลือเพียงส่วนหัวและขาสองข้างเท่านั้น คืนแรกมีไก่ตายด้วยลักษณะเช่นนี้5 ตัว คืนต่อมาไก่บ้านอื่นๆก็ตายในลักษณะเดียวกันอีกหลายตัว ชาวบ้านบางคนพูดว่ามันอาจเป็นสัตว์ป่าที่ออกมาจากดงพญาไฟ แต่บางคนก็แย้งว่าไม่ใช่ เพราะไม่มีร่องรอยของสัตว์ป่าไม่ว่าชนิดใดๆทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นเลย และแล้วหลายคืนต่อมาความจริงก็ปรากฏมันเป็นเหตุการณ์ที่สุดสยองขวัญ ยายบัวนอนหลับอยู่บนเรือน ประมาณ5 ทุ่มแกได้ยินเสียงไก่ร้องแล้วก็เงียบไป ขณะที่หมาซึ่งแกเลี้ยงไว้พากันเห่าหอนขึ้นอย่างผิดปกติ ยายบัวอยากรู้ว่าตัวอะไรมากินไก่ของแกเหมือนที่คนอื่นๆในหมู่บ้านเล่าลือกัน แกค่อยๆถือไฟฉายเดินย่องไปแอบมองที่ฝาบ้านทันที และแล้วแกก็ได้เห็น มันเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มของอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเล้าไก่ของแก ยายบัวฉายไฟส่องใส่มันทันที คุณพระช่วยตัวอะไรนั่น มันเป็นคนหรือเปล่าหรือเป็นตัวอะไรกำลังก้มหน้าก้มตากัดกินไก่สดๆของแกอยู่อย่างตะกรุมตะกราม พอแกฉายไฟ มันหันหน้ามาดูปากของมันแดงดาดไปด้วยเลือดสดๆ ตาวาวๆทั้งสองข้างลุกโพลงหน้าสยองเพราะเป็นดวงตาของภูตผี ยายบัวกรีดร้องเสียงแหลมสะท้อนไปในความมืดยามดึกพอยายบัวกรีดร้องเจ้าภูตผีตนนั้นมันก็วิ่งออกจากเล้าไก่กางปีกใหญ่สองข้างพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วบินหายไปในทันทีในความมืดของรัตติกาล ตาช้อยผวาตื่นลุกขึ้นมาหายายบัวผู้เป็นเมียร้องถามด้วยความตกใจว่ายายบัวแกเป็นอะไรแกเป็นอะไร ผีกระหังมันกินไก่มันบินขึ้นฟ้าไปแล้วน่ากลัวน่ากลัวจริงๆข่าวผีกระหังแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความกังขาและวิตกกังวลให้กับชาวบ้านป่าดงพญาไฟอย่างเหลือล้น คืนต่อมา ไม่มีไก่ตายแต่พบซากแมวตัวหนึ่งนอนตายอยู่ในที่เปลี่ยวใกล้หมู่บ้าน เครื่องในของแมวตัวนั้นหายไปทั้งหมด แล้วคืนวันต่อๆมาอีกก็เช่นเดียวกัน มีไก่ตาย แมวตายแล้วก็มีคนเห็นกระหังบินผ่านเหนือหมู่บ้านบนท้องฟ้ายามดึกสงัด ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนจึงต่างหวาดผวาขวัญหนีดีฟอไปตามๆกัน แล้วก็ต่างตื่นตัวกลัวภัยร่ำลือกันไปต่างๆนานา บางคนบอกว่าผีกระหังมันอาจจะอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งใดแห่งหนึ่ง แต่บางคนก็บอกว่า ผีกระหังตัวนั้น อาจจะเป็นใครสักคนในหมู่บ้าน ที่กลางวันเป็นคนกลางคืนกลายร่างเป็นกระหัง หลายคนพูดว่า มันบินไปทางบ้านของทิดคำผงซึ่งอยู่ชายป่า ทิดคำผงและเมียก็ได้ยินคำเล่าลือเช่นเดียวกัน เมื่อได้ยินแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนักทิดคำผงจึงนั่งซุ่มอยู่ในความมืดบนชานเรือนของตนเพื่อสอดแนม แล้วเขาก็ได้เห็นกับตาตนเองในคืนวันหนึ่ง เมื่อชาวบ้านตะโกนร้องเอะอะยิงปืนขึ้นฟ้าส่องไฟเป็นแสงวูบวาบดังมาจากทางหมู่บ้าน ทิดคำผงเห็นเงาดำๆของผีกระหังบินผ่านหลังคาบ้านแกไป มันบินหายไปในป่าดงพญาไฟทิดคำผงขนลุกสู้เชื่อทันทีว่ามีผีกระหังมาหากินในหมู่บ้านนี้จริงๆครู่ต่อมาชาวบ้านก็วิ่งมาตะโกนเรียก ทิดผงทิดผงคนพวกนั้นทำเสียงเอะอะ ทิดคำผงถือไฟฉายเดินลงเรือนไปหาพวกเขาที่ยืนออกันอยู่หน้าบ้านผีกระหังมันบินมาทางบ้านแกแกรู้ไหม ใครบางคนพูดขึ้น ข้าก็เห็น มันบินผ่านไปเข้าไปในป่าโน้น ทิดคำผงบอกชาวบ้าน มันกำลังจะขึ้นไปกินลูกอ่อนของคนในหมู่บ้านที่เพิ่งเกิดใหม่ แต่แม่ของมันเห็นเข้าซะก่อนเอะอะขึ้นพวกเราจึงวิ่งไล่ตามมันมาถึงที่นี่ ชายคนหนึ่งพูดเขาถือปืนยาวในมือมันเข้าดงไปแล้วข้าเห็น ทิดคำผงบอกชาวบ้านเหล่านั้น ต่อมาอีกไม่นานก็มีคนตาย คนตายเป็นหญิงชราแกตกใจเพราะเห็นผีกระหังขึ้นบ้าน ผีกระหังตัวนั้น ขึ้นบ้านคนแล้ว หลานสาวของหญิงชราบอกว่ากระหังโผล่หน้ามาที่หน้าต่าง พอยายมองเห็นก็กรีดร้องแล้วก็ล้มลงด้วยความตกใจสุดขีด ครู่ต่อมายายก็ตายเพราะหัวใจวายด้วยความหวาดกลัว เรื่องนี้ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันระแวงภัยมากยิ่งขึ้น ถึงกับตั้งเวรยามในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันเจ้าผีกระหังร้ายตนนั้น ทิดคำผงนั่งคุยอยู่กับเมียรักหน้าตางดงามอายุ20 ปีคือเรนู เขาบอกเธอยิ้มยิ้มว่าเรนูจ๊ะ หลังจากเก็บข้าวโพดในไร่แล้ว พี่จะซื้อทองให้เรนูเส้นหนึ่งนะ เรนูเมียรักยิ้มหวานอย่างแสนจะดีใจ เธอกอดเขาพลางพูดว่าสาธุ ขอให้ข้าวโพดในไร่ของเราออกฝักเยอะๆฝักโตๆเถอะจะได้พอซื้อทองสักที ขณะที่สองผัวเมียกำลังวาดฝันกันอย่างมีความสุขอยู่ในบ้านหลังเล็กๆท้ายหมู่บ้านนั้นทั้งทิดคำผงและเรนูหารู้ไม่ว่าที่ศาลากลางหมู่บ้านท่ามกลางแสงจันทร์เพ็ญขึ้น15 ค่ำอันแจ่มกระจ่าง เจ้าชดหนุ่มใหญ่ขี้เมาและขี้ริษยา ซึ่งเคยหมายปองเรนู และที่ดินผืนงามแปลงใหญ่ติดกับลำธารซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของทิดคำผง มันกำลังวางแผนชั่วร้ายจะหาทางกำจัดทิดคำผงอยู่เงียบๆเจ้าชดมันวางแผนชั่วมาก่อนหน้านี้หลายวันแล้ว ทุกๆครั้งที่มันกินเหล้ากับหมู่เพื่อนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน มันจะพูดใส่ไฟใส่ร้ายให้คนขี้เมาคนอื่นๆในกลุ่มของมันเข้าใจและหลงเชื่อว่า ทิดคำผงคือผีกระหัง กลางคืนจะบินออกจากบ้านเข้ามาหากินเป็ดกินไก่หลอกหลอนทำให้ยายคำถึงกับช็อกตายไปแล้วศพหนึ่ง เจ้าชดพูดขึงขังว่า ข้าเห็นกับตา ตอนที่ข้าวิ่งตามเจ้าผีนั่นไปอ่ะ ข้าเห็นมันบินพลุบเข้าไปที่ประตูเรือนของไอ้คำผง พวกขี้เมาอีก3 คนพอได้ฟังก็พากันคำราม จริงเหรอวะไอ้ชด ที่มึงพูดเนี่ย เจ้าทองถาม จริงข้าเห็นกับตามันเป็นกระหังแน่นอน เจ้าชดยืนยันเสียงแข็ง งั้นก็เอาไว้ไม่ได้ มีคนในหมู่บ้านของเราตายไปแล้ว1 คน เจ้าทองนักเลงโตพูดเหี้ยมเหี้ยม ยายข้าก็ตายเพราะมัน เจ้าโตลิ้วล้ออย่างเคืองแค้น เพราะกระหังทำให้ยายมันตกใจจนตาย มันเป็นผีก็ควรจะส่งมันกลับไปเมืองผี ใช่ใช่เจ้าอินสนับสนุนเสียงอ้อแอ งั้นก็จะรออะไรกันอีกล่ะ ไปจัดการมันเถอะไอ้คำผงไอ้ผีกระหัง เจ้าชดพูดชวนด้วยเสียงที่เหี้ยมโหดในขณะที่เพื่อนอื่นๆอีก3 คนลุกตามด้วยความเมา ขณะนั้นเป็นเวลา5 ทุ่มแสงจันทร์เพ็ญส่องลงมาสว่างไสว เสียงปืนดังก้องขึ้นจากบ้านหลังใดหลังหนึ่งพร้อมกับเสียงตะโกนลั่นอย่างตกใจว่าผีกระหังผีกระหัง แล้วชาวบ้านก็พากันลุกพรวดพราดออกจากเรือนของตน แงนคอมองดูท้องฟ้า พวกเขาเห็นเจ้ากระหังตนนั้นบินหนีผ่านวูบวูบไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางแสงจันทร์ นั่นนั่นนั่นพวกแกเห็นไหม มันบินไปทางบ้านไอ้คำผงแล้ว เจ้าชดชี้ไม้ชี้มือเติมเชื้อไฟ เออจริงด้วยว่ะ มันบินไปทางนั้นจริงๆ เจ้าทองนักเลงหัวไม้พูดแล้วมองตามไปบนท้องฟ้า ไปจัดการมันเอาไว้ไม่ได้แล้ว กลุ่มคนทั้งสี่เดินผ่านไร่ข้าวโพดไปจนถึงบ้านน้อยของทิดคำผงตอน5 ทุ่มครึ่ง ตะโกนเรียกให้ออกมา ไอ้คำผง คำผง เสียงเหี้ยมดุดันร้องเรียกก้องมา เรนูผวาลุกขึ้นนั่งพลางกระซิบ พี่คำผงพี่คำผงใครมาเรียก ทิดคำผงมุดออกมาจากมุ้งเดินมาเปิดประตูเรนูรีบจุดตะเกียงน้ำมันถือส่องยืนอยู่เคียงข้าง มีอะไรเหรอทองมากันกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ ทิดคำผงร้องถามด้วยความแปลกใจ เจ้าทองนักเลงโตไม่ตอบมันจ้องหน้าทิดคำผงด้วยสายตาที่เกลียดชังเย็นชามีแววบ่งบอกถึงความชิงชังและหวาดระแวง ไอ้ผีไอ้ผีกระหังมึงอย่าอยู่เลยไปเมืองผีเถอะ เจ้าทองพูดแล้วก็ฟาดด้วยไม้ท่อนที่มันถืออยู่ เจ้าชดเจ้าอินกับเจ้าโตก็ช่วยกันรุมประชาทัณฑ์ทันที ทิดคำผงล้มทั้งยืนเสียงเรนูหวีดร้องตะเกียงตกจากมือดับวูบไป ทิดคำผงล้มไปแล้วก็ผงกหัวยันตัวลุกขึ้น หน้าผากแตกอาบไปด้วยเลือด เห็นชัดท่ามกลางแสงจันทร์เพ็ญ พวกแกตีผัวข้าทำไมผัวข้าทำอะไรผิด เรนูตะโกนถามพลางร้องไห้ประคองร่างผัวรักไว้ พี่ชด พี่ทองพี่โตพี่อินตอบสิตีผัวฉันทำไมโธ่โธ่ ไอ้ทองเห็นเรนูคร่ำครวญประหนึ่งใจจะขาดมันก็คล้ายจะส่างเมาในทันที ก็มันเป็นผีกระหังใครบอกใครบอกพวกพี่ เรนูคาดคั้นพลางสะอึกสะอื้นไอ้ชดไอ้ชดมันเห็นมันบอกพวกเรา ว่าทิดคำผงเป็นผีกระหัง โกหกพี่ชดโกหก เรนูกรีดร้องก้อง ทันใดนั้นทิดคำผงค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ตาของเขาจ้องไปที่กลุ่มฆาตกรทั้งสี่อย่างเจ็บแค้นทิดคำผงพูดว่า ไอ้ชด ไอ้คนชั่ว แกใส่ร้ายข้าข้ารู้ แกอยากจะฮุบที่ดินของข้าใช่ไหม แกโกรธข้าที่เรนูรักข้าใช่ไหม เสียงของทิดคำผงซึ่งกำลังบาดเจ็บสาหัสพึมพำขึ้นดังชัดบาดจิตบาดใจของคนที่ยืนอยู่โดยรอบ ข้าไม่ใช่กระหัง ข้าเป็นคน ไอ้ทอง ไอ้โต ไอ้อิน แล้วก็แกไอ้ชด ไอ้ตัวดี ข้าขอสาปแช่ง พวกแกต้องตายอย่างทุกข์ทรมานยิ่งกว่าข้า พวกแกต้องตกนรก ไม่รู้ผุดไม่รู้เกิด เจ้าทองเจ้าอินและเจ้าโต ได้ยินเสียงทิดคำผงสาปแช่งเช่นนั้นก็เหมือนจะหายเมาไปทันทีทันใด ระหว่างเดินกลับเข้าหมู่บ้านเจ้าทองเกิดความรู้สึกสำนึกผิดยิ่งกว่าคนอื่น มันรู้สึกเสียใจมันคร่ำครวญอยู่ในใจของมันว่า โธ่ นี่เราทำอะไรลงไปนะเนี่ย เราทำร้ายคนบริสุทธิ์ซะแล้ว ดังนั้น มันจึงเป็นคนแรกที่ถูกกรรมสนองเป็นไปตามคำสาปแช่งของทิดคำผง เพราะอีกไม่ถึงเดือนต่อมาเจ้าทองไปกินเหล้ากับพวกขี้เหล้าต่างหมู่บ้านเกิดทะเลาะกันคนพวกนั้นแทงเข้าที่ท้องหลายแผลจนไส้ไหลออกมาข้างนอก กว่าจะตายก็กระเสือกกระสนอยู่เป็นเวลานาน ส่วนมือแทงและพวกก็หนีหายไป เจ้าโตทราบข่าวของเจ้าทองก็ขนหัวลุกและสำนึกถึงคำสาปแช่งของทิดคำผง มันโวยวายเมื่อเจอหน้าเจ้าชดจอมปลุกปั่น ไอ้ชดไอ้ตัวดี มึงหลอกให้พวกกูฆ่าคนบริสุทธิ์มึงรู้ไหมคำสาปมันเป็นจริงแล้วไอ้ทองตายแล้ว แล้วอีกไม่กี่วันเจ้าโตก็ถึงคาด มันไปรับจ้างตัดไม้ในป่าดงพญาไฟ ขณะที่ไม้ล้มมันหลบไม่พ้นถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับกลางลำตัว มันดิ้นรนอย่างทรมานกว่าที่เพื่อนๆที่ไปตัดไม้ด้วยกันจะขยับต้นไม้ออกได้ ก็ช่วยมันไม่ทันเสียแล้ว ต่อมาก็ถึงคราวของเจ้าอิน มันรู้ข่าวการจบชีวิตอย่างน่าสยองของเพื่อนทั้งสองคนแล้ว มันก็รู้ว่าคำสาปของทิดคำผงเป็นความจริง มันจึงหนีไปบวชพระอยู่แถวปากช่องพักใหญ่จึงสึกออกมา แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่รอด หลังจากสึกได้เพียง3 วัน มันนึกอยากกินสะเดาจึงปีนขึ้นไปเก็บแต่กิ่งสะเดามันเปราะมันจึงร่วงตกลงมาราวกับถูกใครสักคนถีบด้วยเท้า มันตกลงมากระแทกพื้นตับคงจะแตกแต่กว่าที่มันจะตายมันก็ร้องโอดโอยเจ็บปวดทุกข์ทรมานมือสองข้างตะกายปิดป้องไปมาราวกับหวาดกลัวอะไรสักอย่าง แล้วก็มาถึงคิวของตัวการใหญ่ คือเจ้าชด มันไม่เป็นอันกินอันนอนกลายเป็นโรคประสาทหวาดผวาเสียสติเป็นบ้าเห็นหน้าใครก็ลนลานเอาหัวซุกเอาหน้าซบ หรือไม่ก็ยกมือขึ้นปิดหน้าด้วยความหวาดกลัว มันเพ้อคลั่งทั้งวันได้แต่พูดว่า กลัวแล้วกลัวแล้วผีผีกระหัง มันเห็นหน้าใครก็หวีดร้องเห็นพวกเขาเป็นผีกระหังเหมือนกันหมดแม้แต่แม่ของมันเอง และอีก7 วันต่อมามันก็คลั่งใหญ่ เอามีดเชือดคอตัวเองจนเป็นแผลลึก แต่กว่าจะตายก็ทรมานเหลือเกิน เป็นที่น่าสมเพชของชาวบ้านที่ได้พบเห็น กรรมสนองพวกมันทั้ง4 คนเข้าแล้ว ส่วนผีกระหังจากดงพญาไฟตนนั้น ก็ยังคงบินเข้ามาหากินในหมู่บ้านอีกประมาณเกือบ3 เดือน จนกระทั่งวันหนึ่งหมอผีจากโคราช ได้มาทำพิธีขับไล่ มันจึงหายไป ไม่ปรากฏให้คนในหมู่บ้านแห่งนั้นได้เห็นอีกเลย